ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วเรามาลองดูกันนะครับ จากของเดิมเนี่ยคุณเจ้าของรถนะครับเขาก็กังวลว่าเอ๊ะรังสี UV หรือ Infrared ที่เข้ามาเจอเขาเนี่ยเฮ้ยมันจะโดนถึงเขาเยอะแค่ไหนยังไงบ้าง เรามาลองดูนะครับว่าฟิล์ม Super Hi-Kool Crystal Vision ของเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นเครื่องวัดนะครับข้างบนเป็นรังสี UV แสงส่องผ่านแล้วก็ Infrared นะครับ อันที่ 3 เรามาลองดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับว่ารังสี UV ไม่สามารถผ่านเข้าไปในรถได้เลย อันที่ 2 คือแสงส่องผ่านถึง 14%ได้ 14%แล้วก็รังสี Infrared นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่สามารถผ่านเข้าไปในรถได้ อันนี้ก็สบายใจได้นะครับสำหรับคุณเจ้าของรถเรื่องของกังวลเรื่องของการรังสี UV จะทำให้ดำเป็นมะเร็งอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูต่อนะครับว่าความคมชัดที่เราเวลามองเข้าไปจากในรถเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าใสเคลียร์นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ stand-in ไม่ได้ใช้ไฟช่วยอะไร